ห้าสี่สอง เอาหกสี่สอง คืน
ไม่เตือนหรอกมันลิ้นแรงดูมันเตะกัน
แมวไม่เทือนหรอกผมว่า
เตะกัน
สี่ต่ำเต็งสี่
เออยังชอบพาปากถูกไป
ลิ้นคนสุดท้ายอย่ามาด่ากันเด้อ
สี่ยากรู้
ชอบพา
มันชอบเหี่ยวเว้ย
สูงมา
เหี่ยวสองพันห้าน้ำเหี่ยวเลยไป
สูงไว้สองใบ
แรก
สองใบ สูงสองใบ
ตรงมันต้องเป็นเอี่ยวนะ
โอ้ทำไมเข้าไปตรงนี้กันเว้ย
อันนั้นอะไรอ่ะ สี่นะ
เต็งครับเต็งสี่
ห้า
ตัวเนี้ยนะพี่
ครับ
เต็งสี่
ร้อยหนึ่ง
ขาเบียร์
ตุ้มวางให้เหี่ยวเลย อู้อยู่ตัดแท้
ที่อยู่นี่เว้ย
ดู ดูอีกทางไหน วะ
สี่สามเดียว
ทั้งเหี่ยวห้าทั้งเหี่ยว
เอายัง
พี่เมาไหม
ครับ
พี่เมาทั้งรวมทั้งหมดเลย
จะรอเหมาทั้งหมด
เอาเลยพี่เอาเลย
เอาไปกักอะไรเล่นเนาะ
ไหนกักไหนกักอะ
กักอะไร
กักสี่ต่ำเนี่ย
เรียนหน้าบนมันไม่กักหกสี
กักหกสี่เหรอกักหกสี่
เล่นหน้าบน
นี่นะ
หน้าบนไม่กักสี่ต่ำมา
ลงคืนเนาะ
แค่ หกสี่หกสูงเลยมันจะกักสี่ต่ำลิ้นมันเจ้า
ยังไม่อาบน้ำดีวัน
อาบแล้ว
เดี๋ยวมันไปออกต่ำแล้ว
ใกล้สองใบ
ไม่มีนะ
เดี๋ยวมันออกต่ำแล้วก็กักเอา
แกลงนี่หมดเลยสามต่ำสองใบ
อยู่ผ้าเลยอ่ะ แมวแค่ไหน อันนี้กักสี่ต่
เคลียร์แผลไปจากนั้นแกลงสามต่ำสองใบ
ำแกจำ
นี่นี่เนาะ
อืมไหนสี่ต่ำไม่มีนะ
เออเต็ง
ก็นี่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 
ใช่แกลงสามต่ำสองใบไม่ได้ลงสองต่ำ
แมวแค่เนี้ยแค่เนี้ย ที่เรายุผ่ากักสี่ต่ำนะแค่
ขอเปิดเลย
สี่เม็ดแรกเป็นของกู ต้องมีเดี๋ยวไปตะก้อนเอานอนเหรอเฮ้ยหนึ่ง
เอี่ยวสิครับ
เอี่ยวเอี่ยวเลย
เอี่ยวเอี่ยวครับ โอ้โห
เอี่ยวเอี่ยวเอี่ยวครับ
ตกต้องเป็นเอี่ยว
ก็กินไป
ไม่ใช่สี่ตะก้อนเลยวะ
ฮะกักสี่ต่ำได้กินเลย
กินเบิ่ง
ตายเลย
เพราะหนาบนเองเรียนไปแล้วต้องเรียนหลายๆนะ
เป็นสี่ต่ำเลย
สี่สิบ
นี่ชอบเหี่ยวโต๊ะห้าเหี่ยว
โจมาผ่านเลย
ก็โอเคตอนครึ่งนะ
ของแท้จริงเอี่ยวเลย
ติ่งได้มากกว่าตัวนี้ไหมเนาะใช่ไหม
เต็งเหี่ยวเนี่ย
เท่ากัน
เต็งเหี่ยวเลยมากกว่าตัวที่
เท่ากันตรงไหน
ถึงเหี่ยวมากกว่า
สองต่อสามต่อ สามก้อนเนาะ
เอาดีกว่าเอง
เจ้าขอตังค์เจ็ดร้อยกลับบ้าน
ที่อยาก
สั่งห้าร้อยครับ
บ้านเนี่ย
กูเจ็ดเก้าร้อย
แม่ได้กินเหล้าจัง
เก้าร้อยเงินมันมาสอง
พันสอง
ได้กินครึ่งค่อนกลมเอ้ยไม่ถึงครึ่งกลมเลย
จากกระบ้านไหม
จิบแรก
ห้าพันห้า
ตัวแรกสองร้อยหนึ่งตัว
โอ้วะ
สี่อะไรสี่หกสี่ต่ำอยู่บางที
มันหกสี่มันใส่หกสูงมันใส่สี่ต่ำ
ตัวแรก
ใส่หกสูงไปได้สามใบสี่ใบถูกเต็มจังเลย
เอาห้าสี่
ก้าวไม่ได้คาดเลยจากที่บัตรไปที่มองบอกไปตอนทอนดอกอ่ะ
หกสี่ก็หกก็สี่สูง
เล่นได้เด้อเดี๋ยว
อันนั้นสี่สูงเนี่ย
มันไม่ใส่หกสูงไปสองใบ
เฮ้ยเราไม่ได้
ครับ
เออ
ผมยักไปก่อนได้ไหม
มันถูกหกสี่มันก็ถูกสี่สูงหกสูงด้วยกัน
จะนิ่งยัง
ได้สองใบผ่าดำน่ะ
อันนี้ใบเดียวอยู่นั่นนี่ ลองหาไม่ได้นะนี่
ยังไม่มีแค่ไปไหนเลย
ยังไม่มีแค่ไปไหนนะนี่แกลองหาไม่ได้เลยนี่
มันใส่ซิปเต็มสองใบกัน
แกมีแค่เนี่ยสองใบสิบแต้มแค่นั้น
นี่แหละของกูนี่
อืม
เต็งได้ใช่ไหมนั่น
แกเบิ้งนี่ใช่ไหมแกจำนะตัวละใบผมเอามานี่นี่ผาดำเต็งต่ำสิบแต้ม
อืม
หกสี่หกสูงเอาหกสูงสองใบนี่หว่าหกสี่ใบหนึ่งอ่าช่วยฉันจำได้ฉันจำไม่ได้
เราละครึ่งเออ
อันนั้นไหนสี่สูงเนี่ย
อันนี้ที่สูงครับ
ทุกตัวอยู่หกสูงเนี่ยอ่ะ
อ่าครับ รอบนี้เสียเหมาครับผมใส่หกสูงมาดูกันครับว่าจะออกอะไรครับผม
หกสูงก็เอาเอาแต่เอาคอยใจเขาไหนอยู่เลยแต่หกสูงตัวเดียว
สามสี่สี่อือยังได้สามสี่ห้าอยู่
สิบเอ็ดครับผม สี่สี่สาม
เนี่ยโอ้
ไม่ไม่ไม่เปลี่ยนนับไหมนี่
เราจะจ่ายอะไร
หนึ่งสองสามสี่ห้าสองร้อยสี่สิบ
สองร้อยสี่สิบเลย
สองสี่สี่แปดเนาะ
อืม เอาคนนี้มีคนจ่าย
เยอะอยู่
หมดแล้วมีที่คนจ่ายเลย
ชอบวกดิ
ตัวแกเมา
ชอบสามก็สอง
เป็นไหนเป็นห้าลุง
ครับแก่ก่อนจะบก
เดี๋ยวชกกับเมียก่อนสิแต่เมียรับเดี๋ยว
หาชอบสี่อย่างครับชอบห้าสี่
คือชอบชอบนั่นแหละชอบสามที่ห้าก็ห้าสี่เลยคือชอบห้าสี่หลาย
ชอบสี่สี่สามนั่นจริง
ไม่ยังแม่นหรอ
แม่นค่ะเปิดแล้วไม่มีคิดเอง
เป็นตาลิโตน
แม่บันดำนั่นแทงนกสามตาสองตาไม่ถูกทุกตา
นี่ตัวนี้
เปิดละห้าร้อย
สี่สี่สาม
สี่ร้อยสองตาจุ่ม
สี่สี่สามเลย
นี่ตัวนี่แปลว่าอะไรเล็กดีใจนะ
มาดูพี่
สี่สี่
ดีใจ
สาม
ดีใจด้วย
ห้าสามสามห้าห้าสามสี่สี่เดียว
ไม่กล้าเล่นเลยโดนพี่เอ็ดเลย
อืมหกห้า
เท่าไหร่
เก้าแรก
ต้องแทง
ตอนนี้นะตัวถูกจังจังเลย
หกห้าสูงนี่ลูก
เออจังเลย
จะไปไหนคนละครึ่ง
สองสามสี่
เออคนละครึ่ง
อืม
เอาเลยตัวกระเทือน
เดี๋ยวเลย เด็กตับนะ
ไม่รู้ไหนไว้มีเอี่ยว
เฮ้ยไหลไม่เป็นหกห้าอยู่
แต่ยังมีเอี่ยวไหมล่ะ
แกมาหนังว่าจะถึงจับเขาร้องไอ้ตัวร้องเบา
เป็นหกเจ็ด
ไม่รู้ชอบเอี่ยวใคร
ที่เมียให้พ้นนั่น
อันนี้เด้อสามสี่ห้า
แค่สองตัว
ครับ
เออ
เป็นไงจันฉันบอกกันแล้วได้สองสามค่า
ลงอย่างหนังเลย
เอาตัวสู้เลย
หากินเลย
ร้อยสี่สิบอันนั้นกี่นะแต่ตัวใจ
ไหนล่ะ
เอาสองสามแผ่นมันเกี่ยวสองใบ
เอาคนละครึ่งลูกพี่
เกี่ยวแค่สองใบ
ของผมครับเดี๋ยวแกจะเพิ่งขี้
ทำไมเราเขาจะจ่ายตังค์
ก็ทำไมก็มีแค่พี่เจดกับพี่จันน่ะ
ร้อยเจ็ดมันสี่สิบบาทอะไรแปดสิบอ่ะ
เอามาให้เป็นแปดสิบ
เอาพี่จันทันยี่
ได้เลย
อันนี้ของไอ้จันใช่เลยนะ
จำได้เลยครับ
แหมไม่รู้
อันนี้เกี่ยวสองใบ
ที่ลงไม่ลง
ไม่ดีไม่มาเมื่อมาตัวไม่ตัวตัว
ออกหนึ่งสองสามครับ
ชอบหนักกลางเลยแมงมาลูกแรกอะไรเดี่ยวสอง
เอี่ยวสอง
ว้ายเมียให้พ้นมันยังดีบังนี่ นี่คุกเนี่ยเจ็ด
มันแตกมันแตกหกมันแตกก่อน ถ้าคุณมาถอยก็เป็นสามสี่พันเลย
โอ้ยอะไรต้องหมาวิ่ง
จะชอบไปทางนู้นหลายเปิดเลย
ทำไมแทงรู้อยู่ยังวะ
ไอ้ตู้มันไม่มีตังค์อยู่มันควรใคร
ใช่มันหรอก
โอ้ยเอาแทงเจ้าสามว่าสอง
ก็นั่งแข็งเบาๆออกสี่สอง
ถ้าคกจะมาขาด เรื่องมาหาเลยดี
คือยุคสุดเหลี่ยมด้วย
นี่
นี่พยายามเบียดผมว่าเดี๋ยวปาน
เอาเหี้ย
อย่าเครียด
ได้ทุกวัน
ได้อยู่ที่นี่ก็ได้สี่ตัวตัวตัวไม่ใหญ่เลยชอบขวดแบบสี่ขวดที่สองบาท
ปลาก็ขนาดมันเว้ยมีแต่น้ำใหม่มาเนาะไม่มีน้ำเก่า
ส่วนใหญ่ป่าในทุ่งมีขนาดนั้นแหละ
เสียงผัวเมียลบกันก็ไม่ใช่เสียงเมียลบหรอกผัวลบ
บ้านไหน
ไอ้ก่อนถึงบ้านอีโคน่ะ
อ๋อไอ้บ้านหลังสีไข่นะ
สิบแต้มสอง
เอาเดียวแบบเบสก็อยู่ข้างบ้านเขา
เอาไปไปเดียวพอสิบแต้ม
กูเจอปลากับมึงเลยว่ะ
ดูทรงแล้วคือ
แกชอบห้ากับสามใช่ไหม
เสียงผัวมาพูดน่ะคือจะหึงเมียไง
ชอบสี่
เมียไม่แห่ล
เมียทำงาน
สี่
สี่
สิบแต้มกับสองสาม
กูตายแล้วกูไป
เอานะมันเทื่อสองเป็นห้าบอก
ไปถึงบ้านข้างบ้านเนี่ยแม่งเปิดกล้องเลยเว้ยวะมองหาไฟอาจารย์ยอดไม่เห็น
สี่กับสองพี่ผมว่าติดแท้
อ่ะเดี๋ยว
เอ้ากูชอบสองกับสามมึงชอบสี่กับสองโอ้สองสามสี่อีกใบหนึ่งกันนี่ใครไปไหนใบหนึ่งวะสิบแต้มกูโอ้ยวัน
จริง
มึงทำไมกล้ายิบสิบแต้มเลย
ยุงคนยุงเลย
สาม
สองสามสี่จริงๆฉันบอกแกเลี้ยวจังเลยแกไปฉันบอก
เต็มเครื่องครับเปิดนี้สองสามสี่
ทุกแผล
แหมมันจะไปใส่พวกสูงหน่อย
อ๋อนี่พี่ย้ายเอาไป
อ๋อผมก็ยังทิ้งต่ำเขาอยู่
สิบแต้มเจ๊
เขาเปียวหายเงี้ยยกขนม
สองสามสี่
สองที่เต็มเหมือง แกใส่สี่สองอีกว่าไม่กล้าผมไม่กล้าจริงผมบอกเลย
ไปตั้งแท้
พี่เอาไหม
ฝาหม้อแตก
บอบอบอ
ชอบสองก็สามไม่เหชอบสองสองก็สี่จัดทันเด็ก
ฉันบอกแกเลี้ยวจังนานๆทีจะบอกถูกนะเปิดต่อไปมาถามไม่รู้หรอกดิ
เห็น
เจ้าแม่
เหไม่เข้าสาวสุดเปิดออกมาวัน
นั่นดิ
แม่เหชอบสี่เปิดนี้ได้ทุ่มคืนเลยกู
ไม่ใช่ถ้าอยู่นาต่ำ
เจ็ดร้อยแจ้งมาก่อนสามร้อยแล้วก็ให้เขาไปสอง
บอกไอ้วันไม่เชื่อทำไมมึงยังกล้า
ให้เขาไปสองนั่นแหละได้ห้าหรอก
เอาตัว
มา
พอสามร้อยสี่ร้อยเอาแทง
วางไว้นั่นแหละ
ยืมลูกหลานหรือ
ได้ลูกใช่
เจ้านี้เขาหมดครับ ยอมครับ
เจ้า
ไปพบกันใหม่ อี พี หน้าครับผม สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ
ยืมลูก